เป็นไร
น้ำมันเดือดเหรอ
น้ำเดือด
ไป
ไปเอาน้ำ
เอออยู่หลังรถกระบะนั่นแหละเติมน้ำมาด้วยดู เปล่าไปเนี่ย มันเครื่อง
บัว โอ้
ไป
เอามาเยอะไหม
เต็มถังเลยเติมมาเต็มเลย
อยู่หลังรถลูกพี่ใช่ไหม
เอออยู่หลังรถ อันหนึ่งแล้วก็อยู่ไอ้บนไมคโครเล็กอ่ะคันน้อยอ่ะเออไป
เออ <coughs> เอาทุกคน ก็ แย่แล้วหัวหน้าจรวยครับ <coughs> ตอนนี้ก็กำลังจะมาเอาน้ำนะผมหม้อน้ำเดือดครับทุกคน โห เดี๋ยวมาเอาน้ำที่บริษัทครับ ตอนนี้จะถึงแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะตัดภาพตัดตอนไปหาหัวหน้าจรวยเลยเลยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็มาเอาน้ำที่บริษัทครับ เอาน้ำไปเติมนะหม้อน้ำหัวหน้าจรวยบอกหม้อน้ำเดือดเลยอะ ว้า ไปไปเดี๋ยวเอาน้ำก่อนครับ เอา ไปเอาน้ำมาให้แล้วครับ หัวหน้าจรวย งานเข้าแล้ว โอ้โหลูกพี่ เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่ออก
ครับเชิญมันจะไม่ละลายหมดเลยนี่
ลายแล้ว
ไม่เหลือแล้วพี่ มันพุ่งไปกี้เลยใช่ไหมตอนลูกพี่อัดขึ้นนอนตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เออเองก็ตามตูนไปเลย
ใช่ผมตามตูดมา โอ้โหน่าจะแห้งหมดเลยนะพี่
แห้งแล้ว เนินสองเนินเนาะ
อันตราย
มีเนินนี่ก็เนินนี่ก็หมดแล้วตัว
โอ้
เมื่อผ่านวันนี้ก็หมดแล้ว ได้ยัง ดันขึ้นเนินครับ เอ๊ะผมก็นึกเอารถลูกพี่ไปไรเนาะลงตรงนี้บ่วะ น้ำมามาสองถังถังครึ่งเลย ถังนั้นไม่เต็ม น้ำกำลังเดือดเลยครับ เออ จะพุ่งครับมันร้อน
อะไร
จะเล่นด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย ดีนะครับรถไฟได้เลย
นี่นะ ไม่ไปไหน
ตัวnào
ที่เรื่องนี้เนี่ย
เมีย
อ่ะ สรูยาโนจิโรลีอยู่
ปวดท้องไปส่งเมื่อกี้เนี่ย ไปส่งโรงพยาบาล
ผมต้องไปงานศพเลย
เอาเลย
ครับยกเต็มเขาเผาพรุ่งนี้ ให้เมียทำกับข้าว
โอ้โหลูกพี่โอ้ตกใจโอ้โหเสียใจ
นี่ก็พุ่ง มาเปลี่ยนทางใหม่นี่เนี่ย
ก็จะเอาคันนี้เปลี่ยนทางใหม่ง่ายกว่าเดิม
เนาะ
อืม
ใหญ่
เออ <laughs> ตกใจ ลูกพี่ออกมาก่อนสิพุง
มันเต็มแล้ว
เต็มยัง
น้ำตัน
ฮัลโหลครับ ไม่ครับขึ้นเนินไหนตรงไอ้ก่อนจะถึงแยกไอ้เนี่ยครับน้ำมันพุ่งครับ
น้ำมันครับโอ้น้ำมันไหลเลย เอาแล้วเติมน้ำรอบที่สองพอไหมลูกพี่ เอามาอีกไหม ดันขึ้นมอสอกมอครับเรียบร้อยครับ น้ำแห้ง
รถพังไม่ว่า
ชื่อเสียงต้องมาก่อน
ชื่อเสียงตรง
<laughs>
รถพ่วงตามหลังสองพ่วงนม ไอ้นั่นก็จี้ตูดจัง
เฮ้ย
ว่ะโอ
คันคัน้ที่แซงไปก่อนนะลูกพี่เนาะ
ย อะไรก็จี้ตูดจังเลย โอ้ มันจะเซงก็ไม่เซง
ชื่อเสียงไม่ว่า เลยรถพังไม่ว่าชื่อเสียงต้องมาก่อน
จัดไปเลยเฮีย เครื่องสามหก
มัดเตอร์เลยนี่
นะ
มัดเตอร์เลย
อืม
จบระ
ไม่ ไอ้ ไอ้นี่แล้ว นี่ใส่เครื่องสามหกเลย
โอ้มันดันขึ้นเลยพี่
แต่ว่ามันต้องทางคันซีโอ
ทางออกเยอะ เอาสามหกมันใหญ่แล้วนะ
มันบุ ได้ก็บัตร บัตรถึงที่
โอ้ดันเลยเหรอพี่
นะ
โหดแท้ ได้ไหมดีนะหัวหน้าจะโดยดับเครื่องทันแต่เห็นเปิดหัวมาควันกลัว <laughs> เฮ้ยเป็นไรเนาะวะ
ไม่ติดใช่ไหม
เอาหัวลง
เอาหัวลง นี่เป็นแบบระบบ ระบบจี้ครับนี่เห็นไหม ลงแล้วไฮดรอลิก
ไม่ปิดฝาหม้อน้ำอ่ะ
รุ่นนี้แบบว่าไม่ต้องใช้เฮีย
นี่โอ่งเฮีย
แล้ว <laughs> โอ้พี่ใส่เสื้อขาวมา โอ้ เรียบร้อย ลูกพี่บอกว่าถ้าไม่ติดดันถึงที่เลยว่า ติดแล้ว
เสียงนิ่มกว่าเดิม
ปลอดภัย <laughs> เสียง
เสียงมันนิ่มกว่าเดิมนะนี่
โอ้ใครอยากให้เสียงนิ่มต้องทำแบบนี้ใช่ไหม
อ่านี่ล็อกล็อกเบรกยังไง
ฮะ
ล็อกเบรกยัง
ลงแล้ว เสียงนิ่มกว่าเดิมอีกดู ตอนเมื่อกี้มันดังครัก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 
<laughs>
เนี่ยเห็นไหมเสียงนิ่มกว่าเดิมอีก
เรียบร้อยติดละ
เฮียเฮียอยากได้ไหม
<laughs>
ถ้าถ้าเป็นพวกนี้ เรียบร้อยแล้วนะนี่
เดี๋ยวอืมใช่
ถ้าน้ำขนาดนี้เรียบร้อย ห้ามองเลย มีโนยัง
เปิดไฟไว้ครับนุ่น
ก็อีซื้อไฟเยอะนี่ที่มี ที่ตัดเยอะ
เสร็จภารกิจครับหม้อน้ำเดือด <laughs> โอ้ยพี่ ไปครับเดินทางต่อครับไม่รู้ว่าไปที่ไหนครับ ไปลูกพี่ ดันขึ้นมอสองมอครับมอยาวๆครับ อู้ดูน้ำมันวะ ไปแล้ว ดูครับน้ำมัน ฟ้าน้ำมันไหลลงครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะไปครับตามลูกพี่ไปครับวันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีคลิปนะครับทุกคน อ่าเนื่องจากผมอาจจะได้ขับรถไถให้ เฮียสานะครับ ไปแล้วหัวหน้าจร๊ย โหแบบเมื่อกี้ ถ้าเป็นคันอื่นนะฝาโก่งไปแล้วนี่ไม่แน่ครับห้าสิบห้าสิบหัวหน้าจร๊ยว่างั้น ผมต้องวิ่งวิ่งไปเอาน้ำสองกะลอนครับ <laughs> ดีนะผมตามตูดผอมา <coughs> โหไม่งั้นแย่ครับผอ ไปโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ